อ่า อรุณสวัสดิ์ครับ นี่ดู ฟึบ เมื่อคืนผมรู้สึกว่าไอ้ฮีเตอร์ที่ติดที่เตียงมันร้อนมากเลยนะ ก็เลยตื่นขึ้นมาปิดมันไปนะครับ แล้วก็ผมพกอันนี้มาด้วยนะ นี่ดู มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่คลุม liner sleeping bag อืม เพราะว่าเนี่ยเราเราคุมเราคุมมันอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อที่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ผ้าห่มที่เขาให้มาเนี่ยมันสะอาดหรือสกปรกกันนะ เพราะมันเป็นผ้าห่มแบบผ้าขุยๆไง ผมก็เดาว่า เวลาที่คนที่มาพักเนี่ย แต่ละคนแต่ละคนเขาก็คงไม่ได้ซักทุกครั้งหรอกนะ ก็เลยเอาเนี้ยมาคลุมตัวนะครับ แล้วก็คลุมหมอนด้วยนะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะเดินทางไปที่วัด songzhanlin กันนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวหาป้ายรถเมล์กันนะครับ เดี๋ยวให้ เจ้าของโรงแรมแนะนำนะฮะว่าขึ้นรถเมล์ตรงไหน ฮัลโหลอืม
ก็ได้เขานะถึงได้ราคานะ
อืม
现在就在这里等公交车，
อืม
三路公交车，
โอเค
公交车一人要给两元，
อืม 两元นะ
嗯，你两元，他两元，他两元，六元总共就，
โอเค โอเค
嗯，
我叫นน
对，
นน
对， <laughs> 嗯嗯好，
<laughs> นนอ้อหนิง
嗯，哦，您，
嗯，你叫什么名字？
哦，我叫麒麟拉出，
西宁拉ชู
嗯，拉出你就喊我拉出就可以，
拉ชู
嗯，对的，
ลาชูนะ
拉ชู
ลาชูจะเขียน
拉ชูโอเค
啊，<laughs> 我们有四个名字。
<laughs>
啊，是的，是的。
อ่า โอเค很好
สายสามเหรอเออ
เออใช่
啊，现在上车投币六元就可以啊。
โอเค
嗯，去吧。
อ่ะ你好ใส่กล่องใส่กล่อง
นี่เหรอ
ใช่ บนรถอุ่นหน่อยนะ โหกี้รอรถนี่หนาวมากๆเลยนะปากสั่นเลยเนี่ย ฝนมันตกปรอยๆด้วยนะเพื่อนๆ
政务局中心
ลงตรงนี้แล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ
ไม่เราต้องไปเสียตังค์
เนี่ยนะ เออเดินตามเข้าไปดีกว่า อ๋อใช่เนี่ยซัมเซนลิงมอนสเตอรี่ ใช่ มันเป็นอีกชื่อหนึ่งของ เอ่อ songzhanlin เดาว่าน่าจะซื้อตั๋วข้างในนี้ เฮ้ยเข้าอาคารหน่อย อุ่นหน่อย คนแต่งตัวกันมาเต็มเลยอะ มีหูแมวด้วย เอ่อโหลโหลโหลเหลิน อืม อยู่ในหมายถึงในไดร์เราเหรอ หรือว่าอยู่ในไดร์เขา ที่ที่ต้องการเนี่ย ไอตัวตารางแล้วก็ในหน้าเว็บก็เป็นเว็บเดิมครับ ของเก่าก็ replace ไปแล้วใช่ครับเออของเก่าจริงๆของเก่าก็มีอยู่ในเครื่องเรานะอืมเซฟไว้อยู่ในเครื่องเรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าหยวน อะไรนะพี่ กินเนื้อจามารีมาแล้วอร่อยดี <laughs> โอเคได้ครับมีอะไรโทรมา อ่ะมาละโอเคเชียเชีย โอเคโอ้เจ็ดสิบห้า คือเนี่ยเพื่อนๆถ้าพาพ่อแม่มาอายุ มากกว่าหกสิบปีขึ้นไปนะ คือถือว่าเป็นแบบว่าผู้สูงอายุอ่ะเขาจะลดราคาให้แบบครึ่งหนึ่งเลยอ่ะเหลือสองคนน่ะเก้าสิบสี่หยวนน่ะตกเราเท่าไหร่หารสอง ก็สี่สิบหกหยวนนะฮะ สี่สิบหกหยวน ซึ่งของผมเนี่ยโดนเต็มๆอ่ะ เจ็ดสิบห้าหยวนอ่ะเออก็นะดีเหมือนกันนะหกหกสิบปีขึ้นไปนี่ก็โอเคอยากให้ถึงหกสิบปีไวๆเหมือนกัน
两位。Yellow bus。
Yellow bus เสียเสีย
坐车。
อ่ะได้ ถึงแล้ว เสียเสียตาเกิด พอ ถึงแล้วนะ โอ้ว้าว นี่ ศิลปะทิเบตป่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ซาลาเปาที่ซื้อมาเมื่อเช้า มันโถ เราลองมาชิมกันหน่อย
มันโถอะสามหยวนสิบห้าบาท
อืม
เขาบอก
你们几位坐车上去吗？
ผู้ชาย
不去了。
ไม่ใช่อะไร
ไอเนี่ย
เขาว่าอะไร
นี่ว่าสองหยวน
เขาจะขึ้นรถอะไรไหม มันโหเขาเป็นแบบ เนี่ยเป็นชั้นๆกลีบๆแบบ
นั่นจุด
ดูดิ ทำเป็นชั้นๆกลีบๆอย่างเงี้ยแปลกดีนะ เหมือนครัวซองเหรอมันโถครัวซองเหรอ
ไม่มีกระดาษนะ
แดดออกแล้วนะครับโอ้สุดยอด ในที่สุด ฝนก็หยุดตก เหมือนกับต้อนรับพวกเรานะฮะ <laughs> ก็พูดไป ตรงเนี้ยจะเป็นบันไดที่ ต้องขึ้นไปหนึ่งร้อยกว่าขั้น เราลองมานับกันดีกว่านะค่อยๆนับให้พ่อนับ พ่อลองนับนะ
อ่ะ เออน้ำทางนี้ไหม
โอเค หนึ่ง สองสามสี่ห้าโอเคเดี๋ยวที่เหลือให้พ่อนับต่อ <laughs> แต่ต้องค่อยๆเดินนะครับตรงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นที่สูงไงตรงเนี้ยครับ สามพันสามร้อย กว่าเมตร คนที่เป็น altitude sickness เนี่ยจะมีอาการแบบคลื่นไส้อาเจียน เมาจะอ้วก ท้องเสีย แล้วแต่คนนะครับ ผมก็เลยเนี่ยกินยาดักมาก่อนนะ ผมก็กินมาทีละครึ่งเม็ด ตอนเช้าครึ่งเม็ด ตอนกลางคืนครึ่งเม็ดนะ ดักมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีอาการอะไรนะ นี่ต้องใช้ออกซิเจนด้วยนะ เมื่อกี้ผมเห็นผู้หญิงนั้นดูดไปหนึ่งปืดอ๋อทานพระสวดมนต์สวดมนต์
แปดสิบเอ็ด
เท่าไหร่นะ
แปดสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดโอเค เห็นในในเมืองเขาก็ขายออกซิเจนกระป๋องนี้กันอยู่ประมาณสักยี่สิบห้าสามสิบหยวนนะฮะประมาณแบบร้อยห้าสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ไม่ได้ซื้อมาลองนะ แต่ใดนี่คือแดดออกแล้วนี่คือแบบเหมือนกับสวรรค์อะโอ้ praise the sun เหนื่อยเหมือนกันนี่ดูออกซิเจนกันเป็นระยะระยะคือเติมเติมกี่ขั้นนะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสามขั้น
อ๋อ โอเค แสดงว่าตรง
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
พ่อถามว่า เอาออกซิเจนมาแลกกับยาดมไหม
<laughs> เขาบอกให้เราเดินตามเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินวนอย่างเงี้ยนะ มุมมหาชน Best Photographing Area <laughs> อ่ะฮะ โอ้ภูเขาหิมะ สวยมากเลยนะตัวนี้ เป็นทะเลสาบนะ
เอาเลย เอาฟรีเป็กยื่นเลย
เอาละเดี๋ยว
ลองสักปื้น
ไปเดินต่อไหม
กูกลัวจะติดใจอะเดี๋ยวเราขอแลกไม่แลกหรอก
<laughs> นี่เป็นฮออะไรไม่รู้ นั่นน่ะสิ ทำไมไม่มีคนเข้าเลยอ่ะ อ๋อ เข้าได้ เดินดูรอบๆไหม พวกภาพวาดนี่เป็นเทพเทพสามตา เป็นเทพปรัมปราของจีนนะเนี่ย ขวดน้ำเต็มเลยอะขวดน้ำนี่คืออะไร
เป็นไปได้ไหมว่าเป็นน้ำมนต์ที่ไปแล้วก็
อ๋อ หยอดหยอดเหรียญแล้วก็หยิบไปอ่ะน้ำมนต์แบบปลุกเสกแล้วอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่เหมือนที่วัดนั่นน่ะ
อืม same
Oh, same, same. <laughs>
<laughs> Yes, from Decathlon.
Very good. Yes, exactly. <laughs> Ireland.
<laughs>
Where are you from?
ไอ้เลย
Thailand.
Thailand. Oh, very nice. สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อร่อยมากครับ
เครื่องราง
อ๋อ
มี มีแบงค์บาทด้วย มีร้อยบาท ให้เอาร้อยบาทมาวาง
ใช่
ไม่ได้มีแบงค์บาทอย่างเดียวนะ มีแบงค์อย่างอื่นด้วยนะ มาเลก็มี ที่นี่เขาจะแบ่งเป็นฮอลแบบที่ผมเข้าไปมาเมื่อกี้เนี่ย ประมาณ สามสี่ ฮอลนะฮะ ผมลืมบอกไปนะว่าเดิมทีที่เนี่ยเป็นที่อยู่ของตะไลลามะนะฮะ เขาก็สร้างเป็นเหมือนกับเป็นเมืองปราสาทเลยอะ คือยิ่งใหญ่ศรัทธาคงจะแบบแรงกล้ามากเลยนะ ตอนประมาณเดือน สิบสอง เดือนหนึ่งเนี่ยของทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะมีผู้แสวงบุญต่างๆเนี่ยเดินทางมาที่นี่กันนะครับ ก็จะแบบนั่นแหละก้มลงกราบเดินแล้วก็ก้มลงกราบเดินเดินมาถึงที่นี่กันนะฮะ ธงปลิวว่อนเลย ลมแรงนะครับเนี่ย ลมแรงมาก นกมันก็ยังบินได้นะเด็ดดูดิ นกมันก็บินสู้นะ มันเป็นอีกฮอหนึ่ง ที่นี่มันมีฮอเยอะมากเลย แต่ว่าแต่ละฮอเนี่ยมันก็มันเหมือนกันหมดเลย ตรงกลางก็คือเป็นแบบพื้นที่นั่งสวด
พอประชุม บอกว่า
แล้วก็เดินวน
ก็จะสวดอาคารไหนไม่จะสวดอาคาร
clockwise ขึ้นไปดูชั้นสองกันนะฮะ เดินระวังนะ บันไดมันค่อนข้างชันหน่อย โอ้ เมื่อย เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ นี่ ตรงกำแพงนี้จะเป็นเรื่องเล่าของในพระไตรปิฎกนะครับ เนี่ยเนี่ย เกิดมาเดินได้เจ็ดเก้าบนดอกบัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ ส่วนอันนี้ก็คือนั่งใต้ต้นโพแล้วก็ตรัสรู้ อันนี้ก็น่าจะปรินิพพาน ใช่ ปรินิพพานมีทั้งคนแบบร้องไห้นะฮะ แล้วก็มีเทวดามารับ ตรงไหนนะ
นี่ไง
对了，这个多少钱？
<clears throat> 那个五百八。
五百八。ชัมบาลาเนี่ยมันเป็นภาษาสันสกฤตนะฮะ ในความเชื่อของชาวทิเบตเนี่ยเขาเชื่อว่าไอสถานที่เนี้ยชัมบาลา มันเป็นสถานที่ที่ที่ไม่มีความต้องการ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีการเจ็บป่วย มีแต่ความสุขอยู่ในนั้นนะฮะ คือพอแปลทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย เป็นภาษาไทยเราอ่ะ ผมก็นึกคำอื่นไม่ออกนอกจากคำว่าสุขาวดีนะ เรียกว่าอาจจะเป็นแบบดินแดนนิพพานอะไรเงี้ย คือถ้าในมหายานอ่ะเขาก็จะเชื่อเรื่องดินแดนสุขาวดีอะนะ แต่ว่าถ้าในเถรวาทบ้านเราเนี่ยก็คือมันก็คือนี่แหละดินมันก็คือไม่ใช่สถานที่หรอก มันเป็นนิพพาน มันเป็นสภาวะนิพพานนะครับ ที่ที่ปราศจากซึ่งความต้องการใดๆแล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือวัดทิเบตที่ใหญ่ที่สุดในยูนนานนะฮะ ประวัติศาสตร์ยาวนาน สามร้อย ปี แต่ที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของที่แบบ ตั้งแต่ สามร้อย ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงปี หนึ่งเก้าหกหก นะ มันมีการปฏิวัติวัฒนธรรมของจีนนะครับ ตอนที่เหมาเข้ามาแล้วก็ทำลายพวกวัฒนธรรมต่างๆ พวกนี้ก็คือแบบพังไปเยอะมากเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการซ่อมแซมสร้างใหม่นะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นของที่สร้างใหม่หลังจากตอนนั้นนะฮะ
ตังลูก
ชื่อชื่อเต้ากูเชิงมา โอเค
กี่ตัง
呃一个人多少钱？
อืม
有。啊โอเคตัวยืน
แล้วเราลงตรงไหน
呃，这里上车。
这里下不了，
嗯，这里谢谢。
到站才能下。
OK。OK，谢谢大哥。
再见啊。
โอเค เราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับ ถึงละกลับมาที่เดิมของเรา
ไม่ได้
你好。
老板在里面。
โอเค
那个黄牛奶啊。
你好，
你好。
你好。
啊，那你们吃点什么？这边还有。
อ่าโอเค
啊，ตรงนู้นก็ใกล้ดี
哎，在这里。
ตรงนี้อยู่ใกล้ดี
ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองจะบ่ายสามแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะแต่เช้าเนี่ย นี่นะครับข้าวผัดไข่ ที่สั่งไปนะฮะ อันนี้คือราคา สิบห้า หยวน พอชั่นที่เนี่ยให้มาเยอะมากจริงนะ ทุกๆอย่างเลย
帅哥，你们吃蒜吗？
อ๋อ
蒜吗？
เอ่อส่วน
要不要？
要要
要哈。
要
โอ้กลิ่นมัน
คืออะไรไม่แน่ใจส่วน
ไม่ใช่
อ๋อโอเค谢谢
这个
อ๋อเอออันนี้จิงโช
อันนี้อันนี้这个这到这里，这个到这里，这个到这里，然后我再给你整一个。
โอเค โอเค อืมจิกโชราดเข้าไปโอเค คือไอ้พริกกระเทียมที่เขาให้มาเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่ด้วยนะ อืม
โอ้ย
ร้อน ถามว่าไส้เยอะไหมไส้มันไม่ได้เยอะมากนะครับ ครับแป้งมันกรอบดีอะ จิ้มดิ อืม Very good. 呃，包子几点几点开？
早间，
早天早天几点？
嗯，早间七点，
七点
七点钟开了，
อ๋อเจ็ดโมงเช้าขายละ
嗯嗯，早吃早点，啊，
โอเค
哎哎
โอเค
哎
明天明天来
哎哦，哎可以可以，
โอเค 谢谢谢谢你
哎哎不不客气。
拜拜อ่ะโอเคไปสวัสดีตอนเย็นครับ ตอนนี้ผมออกมาเดินอยู่ตรงเมืองเก่าของ shangrila นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินผ่านเมืองตรงนี้ฮะ เพื่อที่จะขึ้นไปตรงวัดต้าฝอนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มายาวนานของที่เมืองนี้นะครับพันกว่าปีเลยนะฮะ แล้วก็มีระฆังอันใหญ่มากเลยเป็นสีทองนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เฮ้ย
ใช่ที่เรามา
เกือบไปละ
เลี้ยวไปเนี่ยเฮีย
นั่นแหละเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนั้นนะครับไอ้ระฆังสีทองข้างบนนู่นน่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะฮะ ตอนนี้นี่คือหนาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมใส่ฮู้ตอนนี้คือฝนมันกลับมาตกอีกแล้วนะ ตอนเย็นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่านะครับ ที่นี่ก็ช่วงเมษาเนี่ยยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะฮะ ให้ย้ายมาอยู่ที่นี่เอาไหม อากาศเย็นๆอย่างนี้
ไม่เอา
<laughs>
พ่อเอาไหมอ่ะ พ่อเอาไหมเฮียสัมภาษณ์พ่อดิ
เอาไหม <laughs> ร้อนๆดีกว่านะ สำหรับผมนี่ร้อนทั้งปี
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ร้อนตับแตกก็ยังดีกว่าแบบหนาวอย่างเงี้ยหนาวแล้วมันไม่รู้สึกอยากจะทำอะไรเลยอะ
หึ
เนี่ยมันน่าจะขึ้นตรงนี้นะ
เนี่ยขึ้นเนี่ย
นี่แหละตรงเนี้ยแหละ
อ่าเหรอ นี่เหรอใช่ไหม
ใช่
ไปเลย
ไฟเปิดละ
เห็นไหม
เออ เนี่ย ไฟเปิดแล้ว ถ้ามาตอนเย็นๆเขาจะเปิดไฟสวยๆ อย่างนี้นะฮะเขาเริ่มเปิดไฟกันแล้ว ข้อดีของวัดนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากไอ้วัด songzhanlin ที่เราไปเมื่อตอนกลางวันเนี่ย คือที่เนี่ยเขาไม่เก็บตังค่าเข้านะฮะ เข้าได้ฟรี แล้วก็อยู่ตรงเมืองเก่าเลย เราพักตรงเมืองเก่าก็เดินมาตรงนี้ก็แป๊บเดียวเลยถึงเลย เมื่อยมากเลยนะ ต้องค่อยๆเดินขึ้นไปนะ ปวดหลังด้วยนิดหน่อย <laughs> พักก่อน เราเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ
所以长命啊。
โอ้ มันจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พามาดู ศิลปะของชาวทิเบตและชาวฮั่นรวมกันนะฮะ อืม เออดูเขาดีกว่า อืม นี่ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์สิริบัญชา เต็มเลย แอมสเตลเบียร์ โรเซ่ก็มีนะ อ๋อ ถ้าเป็นในซุ้มของแบบทางเทพของทิเบตอะ ทางที่พวกเทพทิเบตนับถือ เขาจะวางแอลกอฮอล์ ชอบกินเหล้า แต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกพระอะไรก็ไม่กิน อันนี้เขาบอกว่าให้เอาธูปสามดอกจุดแล้วก็ไปไหว้ข้างใน ที่เขาพูดพูดอยู่เนี่ยนะ ธูปพวกนี้ โอ้ย เหมือนฝนจะตกหนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย เอ๊ะ ตอนนี้มันมีดอก สีชมพูดอกซากุระหรือเปล่า ลองไปดูกัน อ๋อ ใช่ นี่แหละ ดอกซากุระ นี่ ดอกซากุระนะครับ มีอยู่ห้ากลีบ เขาเริ่มหมุนระฆังกันแล้วนะฮะ ระฆังนี้ต้องใช้คนหมุนเยอะมาก เราไปช่วยเขาหมุนดีกว่า เขาบอกว่าต้องถ้าสมมุติว่าหมุนได้ครบรอบเนี่ย จะสามารถ เอ่อ อธิษฐาน คำอธิษฐานจะเป็นจริงได้นะฮะ อ่าไป หมุน <laughs> หมุนเนี่ย
อ๋อครบแล้วยัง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 
อ่า
ยัง
โอเค
哎呦，这里快来！耶！
อ่าเอ้ย หมุนระฆังไว้ เอ๊บ เอ๊บจำบึด เอ๊บจำบึด คำอธิษฐานจะได้เป็นจริง หรือเปล่า <laughs> ขอให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะฮะ อีกนิดเดียว เอ้ย ฝนตกหนัก หนาวก็หนาว ครบรอบแล้วเนี่ยอ๋อ สองรอบไปเลยนะฮะ ให้ดีก็สามรอบไปเลยนะฮะ รอบละคำอธิษฐาน โอ้ย เมื่อย เริ่มเมื่อยแล้ว มันรู้สึกว่ามันเริ่มช้าลง หมดแรง เอ้ย ไป ไปอีก ไปอีก ฝนตกอีก หนาวอีก
อธิษฐานเลยพรุ่งนี้ให้มีตั๋วรถบัสไปเชียงแชง
<laughs> โอเค เป็นทำไมเป็นคำอธิษฐานที่ดูกระจอกจังเลยนะ ให้มีตั๋วรถบัสพรุ่งนี้ โอ้ย เออ หมดแรง
หมด
เออเออ
ไม่ได้ไม่ได้เฮียทุกคนวางแล้ว
เออ
เฮียทุกคนวางแล้ว
จบแล้ว ครบแล้ว
พอทุกคนวางปุ๊บนะ หมุนไม่ไปเลยทีนี้ นะสามัคคีคือพลังนะฮะ วิวจากตรงนี้ก็สวยนะครับ ถึงแม้ฝนมันจะตกหนักสักขนาดนี้นะ ผมเช็ดหน้ากล้องก่อน เนี่ยดูสิ สวยไหมอ่ะ วิวเมืองอ่ะ นี่คือแชงกรีล่านะครับ ว้าว เมืองในสายฝนและสายหมอก อ่า ร้องอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปกลับดีกว่าหนาว อ๋อ กลับรถ เขากลับรถนะ คนขับรถน่าจะแบบเป็นคนผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือไม่มีใบขับขี่หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เห็นตำรวจข้างหน้านี่คือม้วนรถกลับเลยนะ เอาวะ adventure สัตว์ จริงช้า ศัพท์ใหม่นะฮะ ตำรวจ <laughs> เฮ้ย